เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูนะครับ จากต้นไม้ที่มีปัญหาให้กลับมาโตไว2เท่า และผลผลิตอย่างเยอะในสไตล์ MULLAB นะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยมูลไส้เดือน Organic พระเอกของเราครับ เพื่อนๆใช้โรยบริเวณรอบโคนต้น หรือจะผสมดินปลูกก็ได้เช่นกันครับ กลบเพียงเล็กน้อยและตามด้วย booster น้ำหมักมูลวัว Organic ของเราครับ ไซส์น้องประมาณนี้ใช้3ฝาก็เพียงพอครับ หลังจากนั้นรดน้ำตามได้ปกติเลย นี่เลยครับ 15 วันได้ใบใหม่สวยๆเลย อ้าว มีน้องแถมมาด้วย ต้องรื้อไข่แล้วล่ะ
ตรงนี้อีก2ฟองเราจะฟองใหญ่เลยอันนี้1ฟองนี้2ฟองครับ อันนี้ฟองที่3นี้นะครับ กระดาษดำๆตัวนี้ไข่เพียบเลย ตรงนี้นี่อันนี้2ฟอง อันนี้กำลังจะเกิดไปที่3 4ด้านในอันนี้
โหฟองใหญ่ขนาดนี้นี่ไข่กระดาษดำด่างหรือไข่เป็ดครับเนี่ยผ่านมา15วันน้องชูคอกันมาละอีก15วันถัดมาโหด่างไม่เกรงใจต้นแม่กันเลยเคล็ดลับ MULLAB อีกแล้วน้ำหมักมูลวัว Organic ขวดเดิมครับบำรุงรากกันไปแล้วก็ต้องบำรุงใบด้วยสิครับน้ำหมักมูลไส้เดือนสูตร Organic ตัวนี้ทีเด็ดเลยครับนี่ก็พาเลทน้องกระดาษดำด่างผลผลิตจากต้นแม่ที่เราฟื้นฟูครับผลลัพธ์ทุกขั้นตอนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ก็จากผลิตภัณฑ์ MULLAB ของพวกเราครับ